สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมยืนอยู่ด้านหน้าวัดปริวาส ถนนข้างหน้าผมก็เป็นถนนพระรามที่สามนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นจุดจอดรับส่งของรถด่วนพิเศษ BRT ที่วิ่งจากสาทรนะครับ ไปจนถึงแยกรัชดาราชพฤกษ์ ผมก็ขึ้นมาบนสถานีนะครับ เขามีมอเตอร์ ที่จะสำหรับดึงรถเข็นวีลแชร์ด้วยนะ ก็มีด้านฝั่งที่เป็นบันไดเลื่อน แล้วก็มีฝั่งที่เป็นด้านบันไดธรรมดา วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างมืดหน่อย อีกไม่นานฝนคงจะตก คลิปนี้ผมจะเดินทางไปกับรถด่วนพิเศษ BRT นะครับ จากจุดจอดรับส่งวัดปริวาสไปจนถึงแถวแยกสาทร ที่เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีช่องนนทรี ก็มีข่าวจะแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าทางรถด่วนพิเศษ BRT ก็จะมีการเปิดให้นั่งฟรี ช่วงเดือนกันยายน ปีนี้ไปจนถึงปลายปีหน้า ก็ยังไม่เปิดบริการฟรีนะ ตอนนี้ยังเสียเงินอยู่นะครับ สิบห้าบาทตลอดสาย คือไปลงตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็สิบห้าบาท ก็กดไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไงก็สิบห้าบาท ก็ได้ตั๋วมาแล้ว เดี๋ยว ผมจะเดินทางนะครับ ไปกับรถด่วนพิเศษ BRT นายวิษณุทรัพย์สมพล รองผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการจัดหาเอกชน เดินรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT ที่จะสิ้นสุดสัญญาสัมปทานในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ผลการเปิดประกวดราคานะครับ โดยจ้างบริษัทเอกชนเดินรถ BRT ระยะเวลา สิบสาม เดือน ปรากฏว่าบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือว่า บี ที เอส ซี ผู้รับสัมปทานเดินรถในปัจจุบัน เป็นผู้ได้รับการคัดเลือก โดยจะแบ่งการจ้างเดินรถออกเป็นสองช่วง ช่วงแรกนะครับจำนวนสามเดือนตั้งแต่เดือนกันยายน ถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณสำหรับจ่ายค่าเดินรถไว้แล้ว สำหรับในช่วงที่สองจำนวนสิบเดือนนะครับตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็อยู่ระหว่างการเสนอขออนุมัติสภากทม เพื่อขอใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดำเนินการ กำหนดจะลงนามสัญญาจ้างวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ โดยจะให้ประชาชนนั่งฟรีไม่เก็บค่าโดยสารมีระยะเวลา สิบสาม เดือน และในอนาคตนะครับทางกรุงเทพมหานครก็จะมีแผนเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้า รถโดยสารด่วนพิเศษ BRT สายนี้นะครับก็เป็นสายนำร่องของกรุงเทพมหานคร และก็เป็นสายแรกของประเทศไทย แนวเส้นทางปัจจุบันจุดเริ่มต้น ที่สถานีสาทรเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียว บี ที เอส สถานีช่องนนทรีมุ่งหน้าไปทางด้านทิศใต้ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์เลี้ยวขวาเข้าถนนพระรามที่สาม ข้ามสะพานพระรามสามเข้าถนนรัชดาภิเษก สิ้นสุดบริเวณแยกรัชดาราชพฤกษ์ระยะทาง สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร มีจุดจอดรับส่ง สิบสอง จุด สำหรับโครงการนี้นะครับก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในสมัยของ ผู้ว่าอภิรักษ์โกษโยธิน เริ่มก่อสร้างจริงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้เกิดความล่าช้าจากการเปิดให้บริการมาโดยตลอด แม้การก่อสร้างสถานีจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ปัญหาก็ได้แก่ การจัดหารถโดยสาร การถูกตรวจสอบความโปร่งใสจากกรมสอบสวนคดี การจัดซื้อและก็ติดตั้งระบบขนส่งอัจฉริยะ ทางเดินเชื่อมระหว่าง BRT กับ บี ที เอส บริเวณแยกสาทรนราธิวาส แต่จนแล้วจนรอดนะครับก็ได้เปิดครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนกระทั่งเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ กรุงเทพมหานครได้ออกแถลงการณ์นะครับที่จะยกเลิกโครงการรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT ด้วยเหตุผลว่าขาดทุนสะสมปีละกว่า สองร้อย ล้านบาท และปัญหาด้านการจราจรที่ติดขัดหนักยิ่งกว่าเดิมเช่นระบบไม่สามารถทำเวลาได้เนื่องจากประชาชนลักลอบใช้เส้นทาง โครงสร้างของสถานีทั้งหมดจะถูกรื้อทิ้งและทำเป็นรถไฟฟ้าสายสีเทา ส่วนใต้พระโขนงช่องนนทรีท่าพระ โดยให้รถที่มาจากแยกวิทยุเลี้ยวเข้าถนนสาทร และหักเลี้ยวเข้าถนนนราธิวาสราชนครินทร์ก่อนวิ่งไปตามเส้นทางเดิมของรถโดยสาร BRT ต่อไป แต่ก็มาเกิดเสียงคัดค้านนะครับจากประชาชนอย่างหนัก โดยต้องการให้กรุงเทพมหานครเดินรถต่อ และภาษีที่นำมาใช้ก่อสร้างก็จะเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ทางกรุงเทพมหานครนะครับจึงได้ทบทวน และก็เลื่อนแผนการยกเลิกโครงการออกไปก่อน และปรับอัตราค่าโดยสารจากเดิม ห้า บาท เป็น สิบห้า บาทตลอดสายมาจนทุกวันนี้ จนกว่าจะได้ความแน่นอนเรื่องการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเทา ก็นำมาฝากกันนะครับ ข่าวของรถโดยสารด่วน BRT จะเปิดให้นั่งฟรีไม่เก็บค่าโดยสาร ในช่วงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงแรกก็จะเปิด สาม เดือน แล้วก็จะต่อไปอีกจนถึง เดือนกันยายนปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมมาถึงจุดเชื่อมต่อรถด่วนพิเศษ BRT กับรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีช่องนนทรี ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บริเวณสกายวอล์กแยกนราธิวาสสาทร วันนี้ก็ฝนตกลงมาแบบชุ่มฉ่ำเลย ก็นำข่าวมาฝากกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ